นะฮะท่านผู้ชม โอ้โห โคตรสุด แตกปุ๊บ free game มาปั๊บ โอ้โห ต่อเนื่องกันหรือเปล่าเนี่ยก็ดูนะครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่นะครับผมก็ ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมท่านผู้ชม จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะฮะ โอเคโบบาไปแล้วนะครับผม big win อีกแล้วนะฮะ โอ้โหแบบนี้โคตรตึงอ่ะโคตรโหดโคตรพังโคตรอันตรายนะครับผมสำหรับเกมใหม่นะฮะ117 บาทนะครับผม mega win สวยๆกันเลยทีเดียวนะฮะ
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผม อ่ะ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่หน้าเกมใหม่ของ PG นะครับผมในทุน50 บาทนะวันนี้นะครับผม มาดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมดูก็ไม่พูดเยอะนะฮะเบ็ด3 บาทเลยละกันนะครับผมดูไป let's go นะครับผมดูนะฮะ ก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็อู้หูย ล้างกระดานกูดู โอ้โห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 เกินนะนี่เกินนะนี่เกินนะเขาดู ว้าย เอาดี โอ้โห ของจริง ท่านผู้ชม โอ้โห ถ้าจะขนาดนี้นะครับผมมาดู ล้างกระดานไปหนึ่งดอกไหลตามอีก เชี่ย super mega win นะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ498 บาทอะคุณดู ว้ย ดี โคตรสวยนะครับผมแล้วจังหวะนี้ <laughs> scatter เข้าต่อหรือเปล่านะครับผมคุณดู ว้ยจะเวอร์เกินไปแล้วนะฮะท่านผู้ชม โอ้โห โคตรสุด แตกปุ๊บ free game มาปั๊บ โอ้โห ต่อเนื่องกันหรือเปล่าเนี่ยก็ดูนะครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่นะครับผมก็ ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมท่านผู้ชม จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะฮะ โอเคโบบาไปแล้วนะครับผม big win อีกแล้วนะฮะ โอ้โหแบบนี้โคตรตึงอ่ะโคตรโหดโคตรพังโคตรอันตรายนะครับผมสำหรับเกมใหม่นะฮะ117 บาทนะครับผม mega win สวยๆกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็มาดิครับผมท่านผู้ชมฟรีเกมค่อนข้างที่จะเงียบนิดนึงนะครับผมมาดู <laughs> อันนี้เงียบจริงอันนี้เงียบจริงท่านผู้ชม เกินต้านเลยนะอุ้ยสวยครับผมมาดูได้คูณ10แล้วนะ เอาสวยครับผมไหลไปนะท่านผู้ชม ขอสวยๆเธอวันนี้นะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม เอาแล้วยังไงนะครับผมมาดู แล้วจังหวะนี้ยังไงนะฮะ big win ไปนะครับผมท่านผู้ชม โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับผม เอาแล้วยังไงเหลือ4ฟรีนะครับผมฟรีเกมเพิ่งบวกมาแค่321บาท โอ้โห เกินจริงนะฮะเกินเบอร์ <laughs> โอ้ด้านนอกไหลโหดกว่านี้อีก ไม่อยากจะเชื่อนะฮะ สวยๆครับผม big win อีกแล้วนะฮะท่านผู้ชม มาดิแค่นั้นแหละนะครับผม โชว์โหดโชว์ตึงไปนะครับผมมาดู โอเคนะครับผม super mega win 162 บาทนะฮะเหลือ1ฟรีสุดท้ายนะครับผมยังไง โอเคนะครับผมก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับผมทุน50 บาทก็ถือว่า ได้กำไรอยู่นะฮะสำหรับเกมใหม่ PG นะครับผมทุน50 บาทวันนี้นะฮะ มา โอเคสวยไหลอยู่ดู โอเคครับผมยังต่ออยู่นะ โอ้โหจ่ายน้อยมากเลยเกินนะครับผมก็ นะฮะใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรหรือค่ายอะไรก็คอมเมนต์มาละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ทุน50 บาทนะครับผมก็ได้กำไรมา ประมาณ900กว่าบาทนะครับผมเกือบ 1,000 เลยนะครับผมถ้าไม่รวมทุนนะฮะถ้ารวมทุนก็อยู่ที่ 1,020 บาทนะครับผมดูก็ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกระทืบไลค์ให้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เลยนะครับผมสวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, bad.